เฮ้ยโดนแล้วนะอุ้ยหลุด หูย ตัวนี้มีไซส์หน่อย หางแดงแป๊ดเลยครับ ครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผม โดนอีกแล้ว โอ้กินนิดเดียว ชุบ โอ้มีไซส์ไป มีไซส์ครับนะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ที่4ที่5แล้ว อุ้ยหลุดแล้ว โดดดองๆเลย นี่ครับผม ครับนะก็ สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ออกมาลอง หมายปลากระสูบลองดูนะครับ นี่ครับผม วันนี้จะใช้เหยื่อตัวนี้ครับเป็นซิงกิ้งครับผม ไม่มียี่ห้อนะครับ เราเดี๋ยวมาดูครับจะสำเร็จไหมนะครับ ปั่นกระสูบลองดูครับเคาะๆหน่อย ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ลมมันแรงครับเดี๋ยวเดินเข้ามาข้างใน ลมแรงมากเลย เฮ้ย มีตัวขึ้นตรงนี้ เฮ้ยโดนแล้วนะอุ้ยหลุด โอ้ โห โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับผม อุ้ย พอได้ลาบหรือเปล่าเนี่ย สวยๆเลยครับ เอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับผม เราถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ แต้มสองมาแล้วครับ ไม่ได้ถ่าย เหยื่อตกปุ๊บกัดปั๊บเลย กัดแม่นซะด้วยเวลาไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวดูตัวใหม่ครับ มีหลายตัวอยู่ แต่มันกัดไม่แม่นครับผมบางตัวก็ วิ่งมาโฉบเฉยๆแถวๆเนี้ย ยังไม่ได้ กอเลยนะเมื่อกี้กัด อย่าตกตุ่มกัดตึ๊บเลย เกือบกัด เห็นไหมครับนะ ขึ้นน้ำบุ๋มเลยเมื่อกี้ มันปานระแวง กัดแล้ว กัดไม่โดนสักที ไม่งั้นได้หลายตัวแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วางครับ โดนแล้วแล้ว อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ โอ้ยแต้มที่3ครับผม หมายเดียวเลย <coughs> เฮ้ยเฮ้ย ระวังมือด้วยนะครับนะถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ปรับ นี่ครับผม เดี๋ยวเป็นซิงกิ้งครับสั่งจาก Shopee มานานแล้ว ไม่ได้ใช้นะครับ แต้ม3ครับ เดี๋ยวดูต่อครับผมเก็บปลาก่อน กัดมาอีกแล้วครับผมกัดตรงนี้ครับ ตึ๊บเลย ไม่ได้ถ่ายเลย มันไล่อยู่หลายทีไม่กัดก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ตัวนี้มีไซส์หน่อย หางแดงแป๊ดเลยครับ ครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผม เฮ้ย ได้ย่างแล้ววันนี้ โดนอีกแล้ว โอ้เจ็บนิดเดียว ชุบ โอ้มีไซส์ไป มีไซส์ครับนะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ที่4ที่5ละ อุ้ยหลุดแล้ว โดดดองๆเลย นี่ครับผม เดินตีกลับไปกลับมานี่2 รอบแล้วครับนะ กัดอยู่เรื่อยอยู่นะแต่ไม่ได้ตัว <coughs> มันกัดโฉบๆแบบกัด ไม่เต็มแต่ไม่โดนตัวเบ็ด ครับผม ก็จะย้ายจุดหน่อยครับผม จุดเดิมปลาไม่กัดแล้วครับ มันน่าจะร้อนครับอากาศร้อนมันน่าจะ หลบเข้าไปน้ำลึกครับต้องเป็นป่าบัวนะครับ ปลามันกัดเร็วมากครับ ตัวที่มันกัดนะบางตัวก็วิ่งมาโฉบมาไล่มาโฉบเฉยๆครับ บางตัวก็กัดปึ้งเลยครับไม่รู้มาจากไหนก็มีไวมากเลยครับปลากระสูบครับ บางตัวก็เลยถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ทันนะครับ กัดแล้วค่อยเปิดกล้องครับผมมันกัดไวมากครับผม ครับจะหาช็อต กัดให้ดูเพิ่มอีกนะครับไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ ไม่เจอตัวแล้วครับ แล้วผมว่าผมกลับบ้านดีกว่านะ รู้สึกเหนื่อยแล้ว จุดที่มีตัวคงเป็นจุด แรกคงเป็นจุดแรกนู่นแหละครับผม มัน สายๆมาแดดออกมัน <coughs> เข้าป่าหมดครับ จะกลับบ้านเลยดีกว่าผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายผลงานให้ดูครับผม ไม้หนึ่งแถม เอานะนี่ครับผลงานครับผม ได้5 แต้มครับผม ครับผมก็วันนี้ก็ ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ